นี่คือสว่านไร้สายไร้แปรงถ่านรุ่นใหม่ล่าสุดของ OSUKA มันถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนหน้า มันมีขนาดที่เล็กเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแรงบิดและรอบที่มากกว่าเดิม ในซีรีส์จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่นให้เลือกคือ สว่านกระแทก โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง และสว่านไขควง โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง สว่านกระแทก โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง ประกอบด้วยกล่องแข็ง พร้อมช่องเก็บอุปกรณ์ แท่นชาร์จ แบต สอง แอมป์ สอง ก้อน ตะขอเกี่ยว และชุดดอกเจาะขัน
ด้านบนมีช่องให้ใส่ใบเกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดอกเจาะขันต่างๆนะฮะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้าง นี่ฮะใบรับประกันกับคู่มือ ตัวสว่านนะครับ แบตแล้วก็แท่นชาร์จนะครับ
สว่านไขควง โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง ประกอบด้วยกล่องกระดาษ สายชาร์จ แบต สอง แอมป์ หนึ่ง ก้อน และตะขอเกี่ยว
ส่วนตัว แปดศูนย์หนึ่ง นี่จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ ข้างในก็จะมีใบรับประกันคู่มือนะครับ แท่นชาร์จ แบตหนึ่งก้อน
ทั้งสองมีสเปคเหมือนกัน มีสองเกียร์ ใช้บอดี้ร่วมกัน มีแรงบิด หกสิบห้า นิวตัน และมีรอบเท่ากันที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ แต่จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย บริเวณปากจับดอก ระบบการทำงาน ความยาวและการปรับโหมด สว่านกระแทก โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง ปากจับทำจากเหล็ก ส่วนปลายมีแหวนสามารถหมุนฟรีได้เพื่อลดความเสียหายของชิ้นงานเมื่อเจาะชน ระบบปากเป็นแบบคลิกล็อก มีกันคลายค่อนข้างมีคุณภาพ จับดอกได้แน่นกว่า ส่วนสว่านไขควง โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง นั้น ปากจับเป็นพลาสติก ระบบล็อกจะเป็นแบบขันแน่นธรรมดา ไม่มีคลิกล็อก แต่ก็จับดอกได้แน่นเช่นเดียวกัน ด้วยความที่หัวเป็นพลาสติก อาจจะเสียรูปและเป็นรอยได้ง่ายกว่าหัวเหล็ก แต่ก็มีน้ำหนักที่เบากว่า ด้วยความที่เป็นพลาสติก จึงไม่ทำให้ชิ้นงานเสียหายเมื่อสัมผัสโดน และที่สำคัญ ทั้งคู่จับดอกได้ตั้งแต่ขนาด ศูนย์จุดแปด ไปจนถึง สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว รูปแบบการปรับโหมดจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวสว่าน โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง ใช้แหวนแบบแยกโหมด ทำให้การเลือกโหมดทำได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลาบิดผ่านคลัตช์เพื่อเปลี่ยนโหมด ต้องการโหมดไหนก็สามารถบิดแหวนเพื่อเลือกโหมดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขัน เจาะ หรือเจาะกระแทก แต่ด้วยแหวนแยกก็ทำให้ตัวสว่านมีความยาวเพิ่มขึ้น ส่วนสว่านไขควง โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง ที่ใช้แหวนรวม ก็ทำให้หน้าสั้นลง แต่ในขณะเดียวกันเมื่อต้องการใช้โหมดเจาะก็จะต้องหมุนผ่านคลัตช์ทั้ง ยี่สิบ ระดับเสียก่อน เมื่อพูดถึงระบบการทำงานของทั้งสองก็จะแตกต่างกันตรงที่ โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง มีระบบกระแทกปูนสำหรับเจาะผนังก่ออิฐฉาบได้ ทำให้มันมีความอเนกประสงค์มากกว่า แต่ด้วยเฟืองกระแทกมีขนาดเล็ก หากเทียบกับสว่านโรตารี่ ทำให้มันไม่เหมาะที่เจาะปูนแข็ง อย่างเช่นเสา คาน พื้นเทและพรีแคส เพราะจะเจาะได้ช้าและกินแบตมาก หากทำงานเจาะปูนเป็นหลักก็ให้ขยับไปใช้สว่านโรตารี่ จะมีความเหมาะสมกว่า แต่หากใช้เจาะนานๆครั้ง หรือใช้เจาะในจำนวนที่ไม่มาก ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สว่านโรตารี่ ส่วน โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง ที่ไม่มีระบบกระแทกนั้น มีหน้าสั้นและคล่องตัวกว่า เน้นใช้งานเจาะขันวัสดุทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มปูน และสามารถเข้าที่แคบได้ดีกว่านั่นเอง ก็อย่างที่บอกครับว่ามันถูกพัฒนาจากรุ่นก่อนหน้าค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นสีสันลวดลาย การออกแบบที่ดูทันสมัยขึ้น ตัวไฟส่องสว่างถูกเปลี่ยนตำแหน่งการวางใหม่ ทำให้เกิดเงาน้อยลง ตัวไฟ แอล อี ดี มีความสว่างมากขึ้น ใช้งานในที่แสงน้อยได้ดี บริเวณท้ายเครื่องมีการ built-in แม่เหล็กดูดสกรู ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น ท้ายเครื่องมีสายคล้องกันตก ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องทำงานที่สูง ไม่ต้องกลัวทำเครื่องตก ปากจับดอกที่ดีกว่าเดิม บิดง่ายขึ้น จับล็อกได้แน่นขึ้น นอกจากนี้เขาเพิ่มรอบเครื่องจาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ทำให้เจาะและขันได้ไวขึ้น ไกและการควบคุมมีความ smooth มากกว่าเดิม ไม่กระชาก ทำงานละเอียดได้ดีขึ้น ด้ามจับเล็กลงจับกระชับมือ บริเวณฐานเครื่องมีช่องเก็บดอกไขควงมาให้ด้วย มียางกันลื่นที่ก้นนะครับ วางบนพื้น slope ได้ไม่ไหลลงมา ตัวแบตเตอรี่ถูกออกแบบใหม่ ระบายความร้อนได้ดีขึ้น มี indicator บอกระดับพลังงาน ไฟสว่างมาก แม้จะกดกลางแจ้งก็ยังมองเห็นได้ชัด และแบตรุ่นใหม่นี้ยังคงใช้งานร่วมกับเครื่องมือแบบเดิมได้ ที่สำคัญแรงบิด หกสิบห้า นิวตันที่ให้มา ยังครอบคลุมงานเจาะขันทั่วไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไซต์ก่อสร้างและงาน ดี ไอ วาย ต้องบอกว่าสว่านรุ่นก่อนหน้าที่ผมใช้งานมาเกือบปีก็ยังอยู่ดี อาจจะมีปากจับค้างบ้างนิดหน่อย ล่าสุดทำตกหลังคาคอหัก เอากาวร้อนหยอดก็ยังใช้ได้ต่อ แต่ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนใหม่แล้วครับ เราได้มันทั้งสองไปใช้ในงานก่อสร้าง ซ่อมบำรุงและงาน ดี ไอ วาย งานถอดประกอบแบบต่างๆ เป็นระยะเวลากว่า สอง เดือน ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่งานติดตั้ง ต้องบอกว่าไม่ผิดหวัง เรายังไม่พบปัญหาในการใช้งาน ด้วยน้ำหนักที่เบาแรงบิดกำลังดีไม่แรงเกินไปทำให้คุมง่าย ด้วยด้ามจับที่เล็กทำให้ถือใช้งานได้ทั้งวัน ไม่ว่าจะงานที่สูงงานระดับอก หรือใช้บนพื้นราบก็ตาม ใช้งานได้ดีทั้งงานเจาะขัน คล่องตัวสูง ระบบคลัตช์ไม่แข็งเกินไปทำให้ยังพอขันงานละเอียดได้ สังเกตได้ว่าไฟสว่างมาก ไม่ว่าจะเจาะเหล็ก เจาะไม้ก็เอาอยู่ บางครั้งก็ไปปั่นปูนก็ไม่มีปัญหาอะไร งานเจาะเหล็กเองต้องบอกว่ากินหมู ยึดแผ่นผนังเบา หลังคาเมทัลชีท ยึดแผ่นกั้นกำแพง เจาะผนังปูน งานขัด ประกอบเฟอร์นิเจอร์ ถอดประกอบซ่อมบำรุงแอร์ แบตสองแอมป์สองก้อนอยู่ได้จนหมดวันพอดี ช่างใช้แล้วติดอกติดใจ มีไว้ติดบ้านก็ดี เอาไว้รับงานก็ไม่ผิดหวัง จะเห็นได้ว่ามันเป็นสว่านที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ ที่เหมาะกับงานเบาถึงปานกลาง มีน้ำหนักที่เบา ขนาดกระทัดรัด ทำให้ใช้งานได้นานไม่เกิดความเมื่อยล้า ราคาจับต้องได้ สำหรับท่านที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกชุดไหนดี ระหว่าง โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง หรือ โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง หากคุณเป็นคนที่เน้นใช้งานเจาะขันทั่วๆไป ไม่ได้ใช้เจาะผนังปูน ไม่ได้ใช้งานต่อเนื่อง ใช้งานประกอบเฟอร์นิเจอร์ งานไม้ งานเหล็ก งาน ดี ไอ วาย เอาไว้ติดบ้านเพื่อซ่อมบำรุง หรือเน้นงานเหนือหัวที่ต้องยกสว่านบ่อยครั้ง โอ ซี ดี แปดศูนย์หนึ่ง ที่มีน้ำหนักเบากว่าก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่หากคุณต้องการสว่านที่มีความสามารถหลากหลาย ใช้เจาะได้ทุกวัสดุไม่ว่าจะเป็นไม้ เหล็ก ปูน และอื่นๆ ต้องสลับโหมดไปมาบ่อยครั้ง ได้ใช้งานต่อเนื่อง โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง คือคำตอบครับ แต่เมื่อพิจารณาจากราคาที่ต่างกันไม่มากแล้ว ผมมองว่าหากซื้อชุดสว่านกระแทก สาม ระบบ โอ ซี เอช แปดศูนย์สอง ที่ได้แบต สอง แอมป์ สอง ก้อนและกล่องแข็ง ก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่าและทำงานได้หลากหลายและยาวนานกว่า เรื่องความทนทานเองก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากรุ่นก่อนหน้าที่ผมไม่ได้เอาไปใช้งานอย่างไร้ความปราณี ซึ่งอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมาก ถึงตรงนี้แล้วผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้คำตอบแล้วว่าสว่านตัวไหนคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ สำหรับท่านใดที่สนใจผมทิ้งลิงก์ร้านค้าและข้อมูลติดต่อไว้ด้านล่าง คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเครื่องมือชิ้นนี้อย่างไร สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ